น้องไอน้องไอตอนนี้ว่างปะ
อ๋อกำลังจะถ่ายคลิปนะมีอะไรหรอ
เนี่ยพอดีมีลูกค้าถามว่าสั่งชาเขียวพรีเมียมไปอ่ะแต่ว่าสีไม่เข้มอ่ะแก้ยังไงดีอ่ะ
โอเคได้เดี๋ยวไปถามพี่มาให้นะ พี่แพ็คของเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่มีทั้งลูกค้าแบรนด์และลูกค้าปลีกพี่แพ็คของต่อก่อนนะ
โอเค พี่ไม้ว่างปะ
เอ้าว่าไง
ขอเวลาแป๊บหนึ่งพอดีว่ามีลูกค้าเนี่ยซื้อชาเขียวพรีเมียมไปอะแต่สีไม่เข้มอะมีวิธีแก้ปะพี่ไม้
ลูกค้าเพิ่งเปิดถุงใหม่ใช่ปะ
ใช่แนะนำหน่อยสิ
ได้สิอะแต่ว่าเอาแก้วเนี่ยไปเสิร์ฟให้ลูกค้าก่อน
หุย ได้สิ น้ำได้แล้วค่ะลูกค้า
เอามาไว้ตรงนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ชาเขียวสีไม่เข้มใช่ปะให้เขย่าถุงหรือกระปุกก่อนใช้แบบนี้ มาหาพี่ทั้งทีอ่ะเดี๋ยวพี่ชงเมนูชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวก่อนกลับให้แล้วกันสกัดชา 120 ml ใส่น้ำอุ่น 60 ml น้ำผึ้ง 40 ml น้ำเชื่อม 20 ml และน้ำมะนาว 30 ml คนให้เข้ากันเทส่วนผสมน้ำผึ้งมะนาวลงไปแล้วเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วและเทชาลงไปด้านบนแบบนี้ได้เลยแค่เนี้ยก็เสร็จละ ที่ร้านของพี่อ่ะขายแก้วละ 40 บาทเพราะว่าต้นทุนอ่ะแค่ 18 บาทเอง
ก็ได้อยู่นะ งั้นพรุ่งนี้ชงแบบนี้ให้น้องอีกแก้วหนึ่งนะ
จะเอาไปฝากคนไหนก่อน
อุ๊ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้ฟัง
เอ้า